สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมาแกะน้อง
Monster
Fluffy
Fluffy
ก่อนที่จะไปดูว่าได้ตัวอะไรกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยว
อ่ะ อันนี้มิลินเปิดกล่องไว้รอแล้วเนาะ มาดูซิว่ามิลินจะได้ตัวอะไร
ไม่ลุ้นการ์ด
ไหว แต่กันชื้นเด้งออกมาเลย
ไหนดูซิว่ามีตัวอะไรบ้าง
มีตัวอะไรบ้างนะ
เออ
นี่ อย่าพึ่งสิคะแป๊บหนึ่งพ่อกำลังดูอยู่เลยเนี่ย มิลินอยากได้ตัวไหนดูเนี่ย มิลินอยากได้ตัวไหน
สาม สอง
อยากได้ตัวไหนนะ
ทุกตัวเลย
ไหว
มันน่ารักทุกตัว
ตัวเลย น่ารักทุกตัวเลยเนาะ
เปียว
ว้ายน้องคือตัว อะไรนะ ตัวอะไรโอ
โอ้มีเขาด้วย
้ น้องคือตัวอะไร
ไม่รู้
อ้าว
ไหนดูสิอ่ะนี่นะ
น้องคือตัว น้องชื่อว่า น้องชื่อว่า
โอ้ยยังไงก็อดซิลล่า
ชื่อว่าอะไร
ตัวใสกิ๊กเลย
ทีเซอร์ ทีเซอร์ ใช่ไหมคะ ไหนแม่ขอดูการ์ดหน่อยนะ ใช่น้องทีเซอร์ไหมนะ น้องชื่อว่า ใช่ น้องทีเซอร์ ดิ้งดิ้ง
เป็นไงลิน พ่อก็นึกว่ามีสองเขาเนี่ยได้นี้
โอ
อ้ย่างกับช็อกโกชีล่า
เออ
การ์ดเขาเป็น้
จระเข
ว่าย การ์ดเขาเหมือนเป็นพลาสติกเลยนะไม่ว่า
สวยไหมลินตกลง
พลาสติก
สวย
ตัวหน้ากล่องหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ใช่ไหม
มี
ไม่ใช่
ตัวหน้ากล่องเขาเป็นสีเรนโบว์เลยอ่ะ
โอเค
น้องเรืองแสงได้หรือเปล่ามิลิน
ไม่
น้องไม่เรืองแสงหรอ แต่มีบางตัวเรืองแสงได้ด้วยนะ
ตัวไหน
ไหนดูจิ
ตัวหน้ากล่อง
ตัวนี้ไม่เรืองแสง
อาจจะเป็นตัวนี้นี้นี้
อ๋อใช่ ตัวหน้ากล่องเรืองแสงได้ด้วย แต่ตัวนี้ไม่เรืองแสง แต่น้องน่ารักไหมคะ
น่ารัก
น้องเป็น monster อุ้ยน้องเป็นยางๆนะ น้องไม่ได้เป็นไอ้นี่นะ น้องเป็นแบบ เป็นเหมือนยางอะแบบไม่ได้เป็นตัวแข็งๆอะเนี่ย จับอย่างเงี้ย รู้สึกว่าเป็นนุ่มได้นิดหนึ่งนี่ มีนุ่มๆด้วย มีไหม
ใช่
ใช่ไหม
น้องถือเพชรหัวใจ
น้องถือเพชรหัวใจมิลินชอบเลยไหม ฟริงนี่น้องพิง
โอเค
โอเคไหมคะ ตัวนี้น่ารักไหมคะ
ค่ะ
ชอบไหมคะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าวบ๊ายบายสวัสดีค่ะ